เอาลงมาลงมา ไปเทดินเสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้จะให้
ให้มันเย็นก่อน
ฮะ
ให้มันเย็นก่อน
ไม่ต้องเย็น ถ่ายเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน น้ำแข็งมาส่งแล้ว
ไลฟ์สดนะพี่
ครับ ไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดกินน้ำแข็งเย็นๆ
มีน้ำท่อมไหม
น้ำแข็งพร้อม
อันนี้ก็ ถอดมาเคาะแล้วครับ ช่างเลิศเคาะครับ ใกล้ความจริงแล้ว ก็เดี๋ยวจะถ่ายน้ำมันเครื่องครับคลิปนี้ ดูเสียนนท์เขาจะทำเป็นหรือเปล่า ไปวิ่งดินมาเมื่อกี้ก็โอเคอยู่ผ่านอยู่
แต่น้อยแท้อังกฤษ
ฮะ
ใส่เยอะสักเลย
มาแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวเอ๊ะ
ชุดนี้ก็สองพันแล้วเนี่ย
ไดเกียว
น้ำมันเครื่องกับกรอง
ไดเกียวโฟร์ทีน
กรองกรองนี้ใช้ได้ทั้ง แปด อี แปด ซี นะ เอา
จะมีเป็นสี่จังหวัดเลย
ใช้ได้ ใช้ด้วยกันได้ครับ
เสียงไม่ดังเลย
ทำซีเหรอ
เดี๋ยว ยกหัวครับ ยกเป็นไหม ต้องปลดล็อกก่อนนะครับ นี่ ไม่โดน ไม่โดน แล้ว ไม่ต้องสุดแล้ว
ถอดกรองหาย
ฮะ เอาสุดเลยวะ
แล้วเอานี่แหละ ถอดกรองหาย
ไม่รู้จะถอดได้หรือเปล่าใช้สายพาน
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
มันแคบเหรอ
มันติดอ่างน้ำมันนี่ ตัว
โอ้ ติดอ่างปะ
ติดอ่าง
ต้องใช้ระบบเจาะ <laughs> มีแรงหรือเปล่าเนี่ยนะ
เข้าไปแล้วเลย
มันจะเข้าแล้วดิ
ไปฮะ
เออมันจะเข้าแล้วเนี่ย ไม่มีเครื่องมือเลยเครื่องมือหาไม่ได้ครับ อันนี้ก็ช่างมาเพิ่มไดนะครับนี่
อะไรอยู่ตัวไหนอ่ะ
เจียงนสนะ
โนนี่ดูทองเนี่ย
กรูทอง
บ้าน
เออ เดี๋ยวหาตำแหน่งก่อน ได้รู้ด้วยนะ
โอ้บรูเต้ไงเนี่ย
เซ่
อีกนะ
จีดเหรอ
เออ
บะเธอจึงพอเนาะ
บาท
ต้องทำขาด้วย กรอมมานะกรอม ใส่ข้างบนไม่รู้ได้หรือเปล่านะน่าจะต้องใส่ข้างล่างนะ
เออที่ท่านจำเจงเกมาเชื่อมเคยโมนำน้อง อาชูจีเนี่ยเสืบเสียบ
เราเปลี่ยนแผนครับเราใช้ปากกาจับ
เกียร์
รู้จะได้หรือเปล่า
คือได้คุยแต่เนี่ย
ได้ไหม
กาก็รูดไม่ได้
ฮะ ต้องอยู่ฝั่งนี้ไหม
ทำไม
เนี่ย ฝั่งแนบอ่ะ คิดก่อนคิดก่อน
เลยได้เลยได้เดิมนี่
มันต้องมันต้องอยู่แนวแนวนี้ดิไม่ใช่แนวนั้น
ครับ
สรุปตกตอกเหมือนเดิม ตอกเข้าไว้แล้วนะ
เอาออกดิ
ฮะ
ออกก็ทางนี้ใช่เหรอ
มันต้องตอกทะลุเลยแล้วหมุน มันต้องตอกทะลุอ่ะ แล้วก็หมุนเอา เออบาเรียกดิตรวจได้เลยท่ะ วางไม่ได้ต้องล้างครับเสียเลิฟ เอาตอนนี้ได้แล้วครับ ใช้ไอ้ตัวนี้แหละปากกา หมุนเอาเลย หมุนมือได้แล้วเยอะอู้เละเทะหมดเลย แจ๋ว อู้น้ำมันเครื่องดำปีเลยครับ เหมือนไม่เคยถ่ายเลย ช่างนนท์เซอร์วิส เอาต่อไปก็ เปิดก๊อกเลยเหรอตัวนี้เป็นก๊อกเลยเหรอ โอ้
ทำไว้ดีกว่าไหมเนี่ยน่าทำ
ง่ายเนาะ เออนี่เครื่องตัวนี้อ่ะเป็นก๊อกเลยนะครับ
ไม่มันเขาใส่มาแล้วนี่
เขาทำมาเหรอ
ทำมา
อืม
ทำใส่รถบ้างนะ
มันอันตรายไหม มันล็อกยังไงฮะ
แน่นจุด อ่ะก็หมุนไปปุ๊บมันมีมันจะก๊อกล็อกมันเลย
เหรอ ไม่ใช่วิ่งวิ่งไปตัวล็อกเปิด รั่ว
เปิดล้อแน่นอยู่
โอ้ แจ๋วครับแจ๋ว มาออกมาทิ้งไว้ก่อน ให้มันหมดก่อน คิดออกยังช่าง
โอ้ เป็นเสียงกรีดไป
คิดตัวใจเลย <laughs> คิดยังไม่ออกอีก เออ อันนี้ไดบอลไทยเหรอ
นิสนิสสันมา
ฮะ
นิสสันมา
นิสสันมาร์ท
อ่า
มันยังไงมันสเปคยังไง
เอ็มหมดขัว
แอมเท่าไหร่
โรเซ่ว่ะ
ร้อยสี่สิบ
อ่า
อ่ะใส่กรองรอก่อนครับ มีจาระบีทาไหม เอาจาระบีมาทารอบนี้ก่อน โอเคอ่ะไป หมุนขวา ซ้ายออกขวาเข้านะครับ อันนี้ก็ช่างก็ทำแบบอยู่ จุ้ยกนุย ไหนอะ โอเคแจ๋ว ไป ก็ใช้ทั้งหมดสิบสามลิตรนะครับ ต้องเอากรวยไหม ปิดก๊อกเรียบร้อยใช่ไหม
แล้ว
อันนี้จะเทสดเลยเหรอ เอากรวยไหม
มีกลวยไหมล่ะ
ตัดขวดแล้ว
เอา
นี่เราต้อง ใช้โค้กครับ ช่วย อืม
ลูกค้ามันดูรถติดแล้ว
ตัวนี้ใช้เอ่อ เบอร์อะไรนะ เบอร์อะไรนนท์
สิบเท่าไหร่
ฮะ สิบห้าสี่สิบ ช่างไอ้ไดพรุ่งนี้เสร็จเหรอ
เอ๊ะรถโบ
เนี่ยอยู่ด้วยเด้อก่อนวันที่หนึ่งอ่ะ ก็เติมไปสองแกลลอนแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งแกลลอนเป็นสิบสาม
เติมแล้ว
ฮะ
เติมแล้ว ครบแล้วเนี่ย
ครบแล้ว อย่าลืมปิดฝาครับนี่ ปิดฝาให้เรียบร้อย เอา ช่างบอกให้ลงหัว ลงทำไม
เจ้า เจ้าขึ้น
อ๋อจะเทียบดู นี่ครับถ้าติดเครื่องเสียงต้องใส่ตัวยก เดี๋ยวเหลือถังน้ำมันยังไม่มาครับ นี่ครับไดก็จะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง โอเคครับ แล้วครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ นี่ ดูรถลูกค้ามาดูรถ เขามาหารุ่นไหน หารุ่นไหน
ก็หาเจ็ดกับแปดมั่งยังลังเลอยู่ลูกค้า
เจ็ด อี
เจ็ด อี แปด อี
แปด อี
เจ็ดกับแปดนี่แหละครับ
อืม มีอยู่คันหนึ่งที่อู่ชายใหญ่ไปดูอะ เจ็ด อี
อ๋อเจ็ด อี
ต่อเสร็จแล้ว เหลือทำสี
จบที่เท่าไหร่ครับตัวนั้น
ไม่รู้เลย ไปวิ่งอยู่ไหน
อยู่ บ้านตะมอมสังขะครับ
สังขะ
มาสมุนทุกอัน
อ๋อที่เองไปวิ่งไง
เปิดมุกเอา
ใช่ไหมที่มุกวิ่งอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
ตอนนั้นแหละ
ตรงนั้นอ่ะ วิ่งกับทีมไหน
ยังไม่มีทีมเลย
อันนี้หารถสำเร็จหรือว่าหารถต่อ
หารถสำเร็จครับ
สำเร็จเลย โอ้สำเร็จหายาก
ต้อง ต้องให้ขึ้นโรเหมือนไอ้คันที่เอาไปเมื่อเช้าอ่ะให้ขึ้นดัมโรกันนะครับเออ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ค่อยได้อยู่
ลูกค้าอยากดู แปด อี หารถช่วงนี้ก็โอ้หายาก
ไม่รู้
จะไปวิ่งเลยก็ไม่ได้หรอก
แต่แกมาเปลี่ยนยาง
ต้องไปซื้อรถสำเร็จ แถวแถวชุมพล แถวสตึกครับต้องไปแถวชุมพลแถวสตึก เนี่ยสายไฟขนาดนี้พอดี ไม่เยอะเกินไป อันนี้เยอะครับ แล้วแต่ความชอบ
คุณมันคุณเอ้ย
หาแต่เมกาเลยบ่ หรือหารถอื่นด้วย
อเมริกาแล้ว
หาแต่เมกาอย่างเดียวเลย
เริ่มกินข้าวไหม วัดกี่เท่า
อืม โอเคครับคลิปนี้
อ่ะพี่เขายังขายเดก้าทิ้งเลยใช่ไหม ไม่อ่ะ
ฮะ
ใช่เขาคือเด็กเขามันรุ่นใหม่ไปเลย
<laughs> ไม่ไปเรื่อย
อ๋ออยากได้รุ่นใหม่ โดมิเนเตอร์ไปเลย ไปดูรถผมไหมเอาไหมเอาไหม
ไปไปไป ยัง
เออไปดูก่อนเนาะไปเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ไม่ใช่จะจบป่ะนี่
ไอ้พวกวิ่งอย่างนี้แหละ วิ่งไปดูฟัง
เขาเอาที่บัง
นี่
หรือคันเดิม
แปด อี
อ๋อนี่
กำลังทำสีอยู่ จบไม่จบครับ
อ๋อคือพี่ซื้อ
สีสวยไหม ฮะ
ไอหัวลากมาจากที่อื่นใช่ไหม
ใช่
มาต่อที่เนี่ยอ๋อ
ใช่
จบมาเท่าไหร่พี่หัวลากก็สี่
ตัวนี้ ซื้อมาห้าแสนสอง
ก็ ประมาณนั้นแหละมั้งเนาะ
ก็ประมาณนี้แหละบางอู่ขายห้าแสนห้า บางอู่ก็ห้าแสนสองแล้วแต่สภาพ นนท์
น่าสนใจ
เขามาดูรถเนี่ยจบไม่จบ
แต่อี
ตัวนี้ แปด อี ครับ
มารังสิต
อันนี้ประตูถอดไปเคาะอยู่
มันจะรู้ว่าตรงไหน
อันนี้จะแปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์
อืม
เป็นตัวใหม่ ขายไม่ได้แล้วเดี๋ยวนนท์ไม่มีรถขับ
พี่ตะก็จะซื้อ
ฮะ
พี่ตะเขาถามผมว่าไม่ขายเก็บไว้ก่อน
ตัวนั้นตัวประกัน นูไออานูให้ไอเราหนู
นนท์ไม่รู้จะขายหรือเปล่านะกำลังตัดสินใจอยู่ ไหนไปดูชุดแปลงหน้าหน่อย
แล้วคัตเตอร์มาตัดเนาะ
เอาคัตเตอร์มาดิ อันนี้แผงหน้ามันใช่ไหม
แผงหน้าแล้วมั้ง
เขาประกอบมาให้ยัง
ไม่รู้
หรือมาเป็นเหล็ก
เนี่ยต้อง มันเป็นแบบ
ไม่ใช่มาเป็นเหล็กบ่แล้วก็แปะเอา
ต้องให้ทำสีนี่แหละ
ตัวนี้มันต้องทำสีด้วยใช่ไหม
ทำสี มาเป็นเหล็กเนี่ยต้องประกอบ
เหล็ก ตัวนี้เป็นเหล็ก เนี่ยตัวนี้มันเป็นเหล็กแล้วก็ มันจะมีชุดเลสมาประกอบ
อืม
ในแก้มมันอยู่ไหน
เข้ม
อืม นี่ครับ
พี่เลิฟแปลงนะ
ฮะ
พี่เลิฟแปลง
สีเลือบป่ะ
น่าจะพี่เลิฟเลย ตรงนี้เปิด
อ่ะโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะครับอันนี้ของใคร นี่เพิ่งมาได้ไหม
แคปเลส
ฮะ
ของนนท์เนี่ย
อ๋อนี่แคปเลสเหรอ
ครับ
ของนนท์ สั่งแคปเลสด้วยเหรอ
แคปเลส
อี เป็นไงช่าง โอเคครับคลิปนี้ผมต้องไปแล้วครับ เดินทางไปเอาไฟโดมิเนเตอร์ก่อนสวัสดีครับคลิปนี้